สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับ
จะลองอัน
มาดู
จะกระดึงจาก
อุปสรรคของการอัดฟางครับ หลังจากฝนตกหนัก
วิจยา อนุยังกระทมอยู่นี่เรื่องจาก
ฝนตกหนักเป็นเดือนเลยครับ กี่เป็นเดือนเลยโอ้ดูดินครับ ยุบยุบเลยครับ เมื่อกี้ก็เจออุปสรรคครับนี่โอ้ <laughs> ล้อไปหมุนครับ นี่ครับอุปสรรคเยอะมากครับของการอัดฟางกว่าจะได้แต่ละก้อนเนี่ยโอ้ หน้าฝนครับ โอ้ แรงลัง เนี่ยโอ้ ก้อนละ18 บาทหรือเปล่าเนี่ยอุปสรรค ดูอุปสรรคแต่ละ เจอเยอะมากครับ ของ ในช่วงหน้าฝนนะ ถ้าหน้าโอ้หลุดอีกแล้ว ให้มันใหม่เนี่ย เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เดี๋ยวลองถามผู้ รู้นะครับ ของคนอัดฟางผู้รู้จักคนอัดฟาง มันเกี่ยวไหมครับที่ว่า อัดคลายไออัดแล้วทิ้งอัดแล้วทิ้งแล้วว่าอัดใหม่เงี้ย มันจะแตกเหมือนเดิม เกี่ยวไหมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะ นี่ครับอุปสรรค เยอะเกินอุปสรรคของการอัดฟางนะ ดูบิ้งนี้นี่ ได้ไปกี่ก้อนนะ1 2 3 4 5 20 30ได้ไหมนี่20 กว่าก้อนนะบิ้งนี้ แต่เสียเวลากับก้อนนี้มากเลยครับดูครับ เห็นใจด้วยครับของคนอัดฟางนะครับ อย่าไปขอรถเด็ดขาดนะครับ
ได้ติด ตัว
เกิดจากอะไร เกิดจากอะไร
มันพัน
อ๋อ
ได้แล้ว
เป็นกระสายนะ
เป็นกะ มันจะหมดมันจะเปลี่ยนไหนนี่ใหม่
อ๋อ
มันจะหมดถุงใหม่
อ๋อ
ทองจอตราได้มันพันมันเริ่มใหม่แล้วปกติ
อ๋อเหมือนเริ่มถุงใหม่แล้วมันพัน
ใช่ มันพันกันมันเชือกมันติดกันแล้วมันขาด
อ๋อแต่ถ้าเริ่มได้สักพักแล้วก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นการเริ่มต้นของเชือกครับมันก็จะ นี่ครับ ดูเอาครับ นี่ครับอุปสรรคเลยดู โอ้ นี่ครับ ล้อนี้เป็นล้อตามนะครับแล้วน้ำหนักก็กดที่นี่เลยครับ นี่ครับหล่นมาแล้ว ก้อนหนึ่งก้อนของคลิป นี่นะครับนี่โอ้ คนที่จ้างไปอัดฟางให้นะครับอย่าขอรถเด็ดขาดนะครับ ดูด้วยครับว่า กว่าจะได้ฟางแต่ละก้อนเนี่ยวิ่งนา ยากขนาดไหนเฉะขนาดไหน นี่จะเป็นรอยจมครับ โอ้ โอ้ แรงจัดแรงจัด ที่จริงรถนี่ กำลังเยอะมากครับแรงมากครับ เพียงแต่ว่า ดอกยางมันหมดครับ เลยทำให้ฟรีนะครับเวทก็มีนะครับ ดอกยางมันหมดดินก็เฉะนะครับ นี่ครับเจอหน้าเปียก เฮ้ย ฟางน่าจะชื้นๆหน่อย อ๋อมีฟรีด้วยนี่ เพิ่งเคยเห็นแต่ว่า
ฮะ
มันมีฟรีแบบนี้ด้วย
มันจะมีคาน
เนาะ
นี่ไงคาน
อ๋อเนี่ยคลาสมันนะ เพิ่งเคยเห็นครับนี่ มันมีคลาสด้วยไม่รู้ คิดว่าแต่ถ้าตึงปั๊บ ถ้าของคูบูต้าตึงปั๊บขาดเลยใช่ไหม
มันก็
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ เพิ่งเห็น เพิ่งรู้ นี่คือ น็อต safety หรือเปล่าใช่ไหม น็อต safety นะ
ใช่
อืม
นั่นถ้ามันผิดจังหวะอะไรมันขาดทันทีถ้าฟางมันขาดทันที
อ๋อ อ๋อ
บอกให้เราหยุดอะไรประมาณนี้
ครับ แต่ก็ใช้ประมาณนี้แหละเนาะ
ใช่
ใหญ่กว่านี้ก็เสียอย่างอื่นเลย
ในกันนี้ก็ไม่ขาดก็ไปเสียอย่างอื่น
<laughs> หมดเยอะกว่านี้อีก นี่น็อตที่ขาดนะครับ รู้ครับ ปีเดียวออก2เครื่องเลย <laughs> สุดจัด ก็เอาไปเป็นเวทได้ไหมนี่
ฮะ
เอาไปเป็นเวทได้ไหมนี่
ได้
<laughs> อันนี้เปียกนะ
ใช่มันเปียก
อ๋อเหมือนรถเกี่ยวเลยนะ นี่ครับ ลูกพี่ก็ทำงานลูกน้องก็นั่งดูกัน <laughs> สบายเกิน
หมดเวลาทำงานแล้ว
<laughs> อ๋อ เลยเวลาทำงานลูกน้องครับลูกพี่ก็ ทำแทนนะครับ นี่รถใหญ่เกี่ยวนะครับเนี่ย อ่ะ ได้แล้ว อ๋อ มันกินเยอะทีเดียวไม่ได้ครับเหมือนรถเกี่ยวเลย โอ้ฝุ่น หนึ่งก้อนนะครับ บิงนี้ ในก้อนที่สองครับ โอ้ตรงนี้ดีนะเป็น ดีนะเนี่ยที่เป็นไอ้ ดินเปียกหน่อยถ้าดินแข็งนี่ก็จบเลย แต่รถใหญ่เนี่ยรอยจะไม่ค่อยเยอะเท่ารถเล็กนะ รอยรถเกี่ยวเนี่ย จะไม่เยอะเท่าพวก105คูต้าอย่างเงี้ยนะ หมายถึง รอยลึกอะไรเงี้ยรอยดินยุบ นะ เกียร์สองแล้ว มาดูการกินฟางของเขา วิ่งทันไหมดิ นี่ครับ ดันไม่ได้นะครับเอาไปมีดดันไม่ได้นะครับ เสียเลยก้อนหนึ่งเลย ขยันนิดหน่อยครับ ต้องขยันนิดหน่อยครับอัดฟางเนี่ย เราจะไปดันออกก็ไม่ได้แล้วครับ โอเคหนึ่งครับนี่ เมื่อกี้น่าจะเปิดข้างนะ นี่ครับ อ๋อ ไม่ได้เอาข้างก่อนนะครับ ข้าง หรือว่าข้างเก็บทีหลัง อุปสรรคของการอัดฟางนะครับ ดินเปียกมาก อ้าว อยู่ไหมอยู่ไหม เออ เรียบร้อย <laughs> โชว์กล้องหรือเปล่าเลย ไง ไง โอ้ เสียงนี้สุดจัดเลย <laughs> โอ้โคลนกระจายเลย เรียบร้อย นี่เด้งไดอะ
ถ้ามาตัวนี้ได้
เนาะ
เข้าถึงไปเลย
อ๋อดูสายตาเหมือนแข็งไง
ฮะ
เตดูจากสายตาเหมือนดินแข็งไง
มองสายตาเลย
หน่อย พอจะ ลงมาปั๊บสวัสดีเลย
ไม่เป็นไรมีรถลาก
เนาะรถลากมาอยู่ไกลเราไม่กลัวแค่นี้ รถลากก็รถตัวเองครับ ไม่ใช่ปัญหา
ได้กี่ตัน
เมื่อกี้นะ ได้9 ตัน 4หัก200ไป9 ตัน 6โดนหัก200เหลือ9 ตัน 4ให้ 20% เนาะ
ไอ้
ว่า
มันตี
มัน6 เดือนเขาเลิกปล่อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มีแต่คนว่ามีแต่คนบ่นเลย
เมื่อกี้มันนี่เนาะ
ครับ
แบบมันไม่ค่อยมีคนขอมาแต่เกี่ยวข้าวอะไร
ไม่ช่วง มันเยอะเขาปล่อยเปอร์เซ็นต์ มันแบบเต็มโรงอะ แต่ถ้ามันหมดโรงแป้งปั๊บเขาเลิกปล่อยเลย เนาะ อ๋อโถ่ ลากครับลาก งานนี้ เรียบร้อย โอ้ สบายแค่นี้ อี ลากง่ายเกินนี่ โอเคครับ คลิปนี้ เจออุปสรรคแล้วหนึ่ง น้องของคลิป บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ